สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ สำหรับวันนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะ ปะทะกับโปแลนด์นะครับ VNL 2024 สนามที่ 3 ซึ่งเป็นแมตช์ที่ 3 ของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็แมตช์สุดท้ายจะเจอกับเยอรมนีทางด้านทีมชาติไทยเองเนี่ยนะครับโดยโค้ชยะนะครับได้มีการเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ2คนในวันนี้ครับคุณผู้ชมมีใครบ้างแล้วก็รายละเอียดนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับโปแลนด์สถิติการพบกันนะครับรวมถึงโปรแกรมการถ่ายทอดสดในวันนี้แล้วก็สรุปผลการแข่งขันในบางคู่ที่จบไปแล้วในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ สำหรับคู่ของวันนี้นะครับแคนาดาพบกับฝรั่งเศสผลปรากฏคือแคนาดาเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-14 25-18 แล้วก็ 31-29 คู่ต่อมาครับเป็นโดมินิกันพบกับบัลแกเรียตอนนี้นะครับทำการแข่งขันกันอยู่โดยที่ทางด้านโดมินิกันนะครับ ชนะบัลแกเรียไปแล้ว1เซตนะครับแข่งกันเซตที่2แล้วก็เซตที่3อยู่นะครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับเวลา 13:30 น.จะเป็นอิตาลีพบกับสหรัฐอเมริกา คู่ต่อมาเวลา 16 นาฬิกาครับเป็นทีมชาติไทยพบกับโปแลนด์ครับสำหรับคู่นี้นะครับสื่อไทยถ่ายทอดสดนะครับก็คือช่อง 7 HD นะครับแอดมินก็มีลิงก์แปะเอาไว้ให้นะครับเป็นลิงก์การถ่ายทอดสดคุณผู้ชมสามารถติดตาม การถ่ายทอดสดได้เลยนะครับซึ่งสามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยท่านใดที่ไม่ได้ดูผ่านทีวีนะครับก็ดูผ่านมือถือนะครับเป็นเว็บไซต์ของช่อง 7 HD นั่นเองนะครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างญี่ปุ่นพบกับเซอร์เบียเวลา 17:20 น.แล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้ครับจีนพบกับตุรกีเวลา 19:30 น.นี่เป็นโปรแกรมการแข่งขันของวันที่ 15 มิถุนายน 2567 นะครับในเชลลีก 2024 สนามที่ 3 ซึ่งสนามนี้นะครับเป็นสนามสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะครับตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ก็ มีทั้งทีมที่จะเข้ารอบนะครับแล้วก็ทีมที่จะร่วงตกรอบเนื่องจากว่าแข่งขันกันทั้งหมดนะครับมี 16 ทีมชาติจะเข้ารอบแค่ 8 ทีมชาติเท่านั้นนะครับโดยแบ่งออก 1 ทีมชาติเป็นเจ้าภาพก็คือทีมชาติไทยแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าเราดูในเรื่องของคะแนนเนี่ยนะครับก็จะเป็น 7 ทีมที่จะผ่านเข้ารอบในรอบ 8 ทีมสุดท้ายร่วมกับเจ้าภาพอีก 1 ทีมนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับทางด้านโค้ชยะนะครับได้ปรับทีมผู้เล่น 14 ผู้เล่นนะครับอีกครั้งหนึ่งโดยที่ดึงเอาทางด้านศศิภาพรแล้วก็ทิชากรนะครับแทน 2 ดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนที่จะดวลโปแลนด์ในวันนี้นั่นเองความเคลื่อนไหวเรื่องนี้นะครับเมื่อเช้าวันที่ 15 ของวันนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติไทยนะครับได้ ยืดร่างกายนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมนะครับนำโดยทางด้านนักกายภาพประจำทีมแล้วก็สำหรับเกมที่จะพบกับโปแลนด์เนี่ยนะครับโค้ชยะ ได้มีการปรับผู้เล่นนะครับ14 ผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งโดยที่เซตเตอร์ 2 คนเป็นชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะครับแล้วก็นุกนิกณัฐนิชาใจแสนครับโดยที่ดึงทางด้านออมสินศศิภาพรจันทวิสุทธิ์เข้ามาแทนน้องเนยกนกพรแสงทองเซตเตอร์นะแล้วก็นะครับดึงทางด้านตาลทิชากรมุลเลิศนะครับแทนไก่วิมลรัตนพันธ์ในตำแหน่งบอลเร็วครับ นี่ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับการปรับตำแหน่งผู้เล่นนะครับและสำหรับ 14 ผู้เล่นทีมชาติไทยในวันนี้ที่จะดวลกับโปแลนด์นะครับก็จะประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปาดเป็นตำแหน่งเซตเตอร์ณัฐนิชาใจแสนตำแหน่งเซตเตอร์พิมพิชยากกรำตำแหน่งบีหลังธนัชชาสุขสดตำแหน่งบีหลัง ดลพรสินโพตำแหน่งหัวเสาชัชชุออนโมกศรีตำแหน่งหัวเสาวิภาวีสีทองตำแหน่งหัวเสาอัชรพรคงยศตำแหน่งหัวเสาสศิภาพรจันทร์วิสุทธิ์ตำแหน่งหัวเสาทัดดาวนึกแจ้งตำแหน่งบอลเร็ว หัตถยาบำรุงสุขตำแหน่งบอลเร็วทิชากรบุญเลิศตำแหน่งบอลเร็วนะครับแล้วก็จิดาพานนาหัวหนองตำแหน่งตัวรับอิสระหรือว่าริบโรแล้วก็ปิยนุชแป้นน้อยตำแหน่งตัวรับอิสระหรือว่าริบโรนะครับก็ครบ14รายชื่อในวันนี้พอดีเลยนะครับเนื่องจากว่าปรับทางด้านสศิภาพรกับทางด้านทิชากรมาแทนวิมลรัตน์แล้วก็มาแทนกนกพรนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ รายชื่อนะครับน้องๆ ที่ปรับเข้าไปนะครับแล้วก็ เปลี่ยนปรับเป็นผู้เล่นนะครับที่จะ สู้ศึกกับทางด้านโปแลนด์ในวันนี้นั่นเองทีนี้นะครับตารางคะแนนเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ตารางคะแนนก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมแอดมินนะครับก็ขอแจ้งเพียงตารางคะแนนของทีมชาติไทยก่อนตอนนี้นะครับตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมีคะแนนอยู่ที่7คะแนนนะครับซึ่งแข่งไปแล้ว10แมตช์ชนะ3แพ้7นะครับมี7คะแนนส่วนทางด้านโปแลนด์ที่จะทำการแข่งขันกับทีมชาติไทยในวันนี้นะครับโปแลนด์เนี่ยแข่งไปแล้ว10แมตช์เช่นเดียวกันนะครับชนะ9แพ้1มี27คะแนนโดยโปแลนด์นะครับไปพลาดท่าแพ้ให้กับทางด้านบราซิลนั่นเองนะครับส่วนบราซิลเนี่ยยังรั้งอันดับที่1ของตารางคะแนนเนชั่นลีก2024นั่นเองครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมเราไปดูในส่วนของสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับโปแลนด์ซึ่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ทีมชาติไทยจะสามารถพิชิตโปแลนด์ได้หรือไม่เหมือนแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาในคัดโอลิมปิก 2024 ปีที่แล้วนั่นเองครับ ดูในเรื่องของการแข่งขันสำหรับทีมชาติไทยพบกับโปแลนด์ในวันที่ 15 มิถุนายน 2567 คือวันนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับแพ้ชนะกับโปแลนด์คะแนนของอันดับโลกนะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าทีมชาติไทยนะครับ แพ้ให้กับโปแลนด์ไป 3-2 เซต ทีมชาติไทยจะถูกลบคะแนนไป 0.01 คะแนน ถ้าเกิดว่าแพ้ 1-3 เซต จะถูกลบไป 0.01 คะแนนเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ 0-3 เซตนะครับจะถูกลบคะแนนไป 2.47 คะแนนนะครับซึ่งก็ไม่ได้มากนะครับสำหรับการลบคะแนนทีนี้นะครับในทางตรงกันข้ามถ้าสมมุติว่าทีมชาติไทยนะครับ สามารถเอาชนะโปแลนด์ได้เหมือนรอบล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะ ถ้าเอาชนะได้3-2 เซตนะครับจะได้คะแนนถึง 12.53 คะแนนโปแลนด์ก็จะถูกลบคะแนนไป 12.53 คะแนนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ได้ 3-1 เซต จะได้คะแนน 15.03 คะแนนนะครับแล้วก็ทางด้านโปแลนด์เนี่ยนะครับก็จะถูกลบไป 15.03 คะแนนแล้วก็ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ได้ถึง 3-0 เซต ทีมชาติไทยจะได้คะแนน 17.53 คะแนนก็ไปลบของโปแลนด์ออก 17.53 คะแนนเช่นนั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็น รายละเอียดนะครับสำหรับ ทางด้านการคำนวณคะแนนของ volleyball world ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นไปตามนี้คุณผู้ชมนะครับแพ้ชนะนะครับก็ยึดคะแนนตามนี้เลย ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราดูในเรื่องของ World Ranking ไทยกับโปแลนด์เนี่ยค่อนข้างห่างกันเหมือนกันนะฮะอย่างโปแลนด์นะครับอันดับที่3ของโลกนะส่วนทางด้านทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ World Ranking อยู่ที่อันดับที่13ของโลกนั่นเองห่างกันถึงประมาณ10ขั้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดครับทีนี้มาดูในเรื่องของสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับโปแลนด์เป็นอย่างไรบ้างที่ผ่านมา แอดมินนะครับยกมา 6 ครั้งหลังล่าสุดนะครับซึ่งเราดูสถิติการแข่งขันแล้วพบว่าทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะส่วนโปแลนด์นะครับเอาชนะทีมชาติไทยได้ถึง 5 ครั้งนะครับนั่นหมายความว่า ทั้ง World Ranking แล้วก็สถิติการพบกันโปแลนด์เหนือกว่าทีมชาติไทยพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่านะครับถ้าเกิดว่าเราวัดตามเชิงสถิติแล้วก็อันดับโลกเนี่ย ทีมชาติไทยเป็นรองโปแลนด์มากๆเลยแต่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับคุณผู้ชมแมตช์ล่าสุดเรายังสามารถเอาชนะมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ โดยสถิติการพบกันนะครับของโปแลนด์กับทีมชาติไทยเนชั่นลีกปี 2019 วันที่ 4 สิงหาคมปี 2019 ทีมไทยแพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 20-25 20-25 แล้วก็ 13-25 แล้วก็เนชั่นลีก 2021 นะครับวันที่ 14 มิถุนายนทีมชาติไทยแพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 23-25 15-25 แล้วก็ 20-25 แล้วก็เนชั่นลีก 2022 นะครับวันที่ 16 มิถุนายนทีมชาติไทยแพ้โปแลนด์ไป 2-3 เซตนะครับด้วยสกอร์ 22-25 27-29 แล้วก็ 16-25 16-25 แล้วก็ 13-15 แล้วก็ แมตช์ชิงแชมป์โลกปี 2022 นะครับทีมชาติไทย แพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตนะครับด้วยสกอร์ 17-25 17-25 แล้วก็ 17-25 แมตช์ต่อมาครับเนชั่นลีก 2023 ทีมชาติไทยนะครับ แพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 20-25 16-25 แล้วก็ 15-25 แล้วก็แมตช์ล่าสุดที่เจอกันกับโปแลนด์นะครับทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ไปได้ 3-2 เซตด้วยสกอร์ 25-18 7-25 25-22 23-25 แล้วก็ 15-12 ครับอันนี้นะครับก็เป็นสถิติทั้งหมดนะครับ สำหรับโปแลนด์กับทีมชาติไทยที่พบกันนั่นเองครับ และสำหรับแมตช์ล่าสุดที่ทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ได้เนี่ยใช้วิธีไหนเล่นแบบไหนกับโปแลนด์นะครับซึ่งแอดมินก็สรุปให้ฟังคร่าวๆนะคุณผู้ชมก็คือแมตช์ของ คัดโอลิมปิก 2024 ซึ่งแข่งขันเมื่อปีที่แล้วนะครับโดยที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะโปแลนด์ได้ 3-2 เซตนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับแอดมินเห็นทีมชาติไทยใช้บอลสูตรนะแล้วก็บอลเร็วนะครับแล้วก็มีเกมรุกที่หลากหลายรวมถึงผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับมีข้อผิดพลาดน้อย และที่สำคัญนะครับบอลแรกของเรานะครับค่อนข้างเปิดได้ดีทำให้เข้าบอลสูตรได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้โปแลนด์เนี่ยหลงบล็อกนะ จับบล็อกทีมชาติไทยยากนะครับก็คือตัดเกมรุกยากเนี่ย ทำให้โปแลนด์นะครับค่อนข้างที่จะ เกิดปัญหาในระบบทีมเพราะว่าบล็อกทีมชาติไทยไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเป็นทีมชาติไทยสามารถเอาชนะได้นะครับด้วยบอลเร็วบอลสูตรแล้วก็การเปิดบอลแรกที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพรวมถึงผู้เล่นนะครับของเราเนี่ย มีระบบทีมที่มีเสถียรภาพทำให้เอาชนะโปแลนด์ได้นั่นเองก็หวังว่านะครับในแมตช์ที่จะเจอกับโปแลนด์ในวันนี้เนี่ยครับจะทำได้แบบแมตช์ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมก็มาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับในการแข่งขัน VNL 2024 ใกล้จบสนามที่ 3 นะครับซึ่งก็จะจบ ทั้งหมดนะครับในรอบแรกแล้วก็ไปต่อกันที่รอบ final นะครับซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้โควต้าในฐานะเจ้าภาพจัดทำการแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองครับ ถ่ายทอดสดนะครับคู่ของโปแลนด์กับทีมชาติไทยเวลา 16 นาฬิกานะครับคุณผู้ชมช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดคุณผู้ชมสามารถรอติดตามชมกันได้เลยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ